ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราที่รวบรวมพลังทางเรือ ประวัติศาสตร์ใต้ทะเล และเทคโนโลยีสงครามยุคใหม่จากอดีตสู่อนาคต USS Nautilus SSN 571 เป็นเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ลำแรกของโลกที่ถูกนำมาใช้งานจริง เปิดตัวโดยสหรัฐอเมริกาในปี 1954 ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญทางวิศวกรรมเรือดำน้ำ แม้ว่าจะปลดประจำการไปแล้วในปี 1980 แต่ Nautilus ยังคงถูกจดจำว่าเป็นหนึ่งในเรือดำน้ำที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์การทหารและเทคโนโลยี การกล่าวถึงในปี 2025 นี้จะมุ่งเน้นที่มรดกของเรือลำนี้ นวัตกรรมทางเทคนิคความสามารถในช่วงที่ประจำการและอิทธิพลต่อการออกแบบเรือดำน้ำรุ่นถัดไป Nautilus ใช้พลังงานจากเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ S2W ที่พัฒนาโดยบริษัท Westinghouse Electric Corporation ทำให้สามารถอยู่ใต้น้ำนานกว่าระบบดีเซลไฟฟ้าแบบเดิมอย่างมาก ไม่จำเป็นต้องลอยขึ้นผิวน้ำบ่อยครั้งเพื่อรับอากาศ ทำให้สามารถปฏิบัติการได้ในระยะไกลและหลบหลีกการตรวจจับได้ดียิ่งขึ้น หนึ่งในความสำเร็จที่สำคัญคือการเดินทางผ่านใต้น้ำไปยังขั้วโลกเหนือในปี 1958 ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการนำทางและยุทธศาสตร์ระดับสูง เรือมีขนาดประมาณ 3,500 ตันเมื่ออยู่ใต้น้ำความยาวประมาณ 320 ฟุต และความกว้าง 28 ฟุต ความเร็วใต้น้ำสามารถทำได้มากกว่า 20 นอตถือว่ารวดเร็วมากในยุคนั้นมีกำลังพลประมาณ 105 นายประกอบด้วยเจ้าหน้าที่และลูกเรือที่มีหน้าที่ควบคุมระบบซับซ้อนต่างๆ และรักษาความพร้อมของเรือสำหรับภารกิจช่วงสงครามเย็น USS Nautilus ติดตั้งท่อยิงตอร์ปิโด 6 ท่อและบรรทุกตอร์ปิโดรุ่น Mark 14 และ Mark 16 แม้จะไม่มีระบบยิงขีปนาวุธแนวตั้ง แต่ภารกิจหลักคือการลาดตระเวนการต่อต้านเรือดำน้ำและการเป็นเรือทดลองระบบขับเคลื่อนนิวเคลียร์ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาแนวคิดการปฏิบัติการใต้น้ำอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในปฏิบัติการสำคัญคือ Operation Sunshine ซึ่งเรือได้แล่นผ่านใต้ขั้วโลกเหนือ แสดงถึงความสามารถทางยุทธศาสตร์ที่เรือสามารถเคลื่อนที่หลบหลีกภายใต้น้ำแข็งได้และเข้าถึงเส้นทางยุทธศาสตร์โดยไม่ถูกตรวจพบ จุดนี้กลายเป็นประโยชน์ทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญอย่างยิ่งในยุคสงครามเย็น การออกแบบและประสบการณ์ของ Nautilus ส่งผลต่อการพัฒนาเรือชั้นถัดไป เช่นเรือชั้นสกิปแจ็คและลอสแองเจลิส โดยเรือชั้นสกิปแจ็คได้รับแรงบันดาลใจในเรื่องโครงสร้างตัวถังแบบหยดน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพใต้น้ำ ระบบขับเคลื่อนนิวเคลียร์ของ Nautilus ก็พิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพสูง ทำให้กลายเป็นมาตรฐานใหม่ของกองเรือใต้น้ำของสหรัฐอเมริกา ลูกเรือของ Nautilus ต้องผ่านการฝึกอย่างเข้มข้นในการควบคุมเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ความกดดันทางด้านจิตใจและร่างกายจากการปฏิบัติการใต้น้ำระยะยาวส่งผลต่อมาตรฐานการฝึกเรือดำน้ำรุ่นต่อมา การทำงานในพื้นที่แคบและสภาพแวดล้อมปิดทำให้ต้องมีระเบียบวินัยสูง แม้ว่าเรือ Nautilus จะไม่ได้เข้าร่วมการรบโดยตรงแต่มีบทบาทสำคัญในการเก็บข้อมูลข่าวกรองและเป็นกองกำลังป้องปราม มันได้เข้าร่วมการซ้อมรบและภารกิจที่ทดสอบความสามารถของตัวเรือและลูกเรือภายใต้สถานการณ์ต่างๆ ซึ่งมีผลต่อการวางแผนยุทธศาสตร์ทางเรือในระยะยาว หลังปลดประจำการในปี 1980 Nautilus ได้รับการประกาศเป็นโบราณสถานแห่งชาติในปี 1985 ปัจจุบันถูกเก็บรักษาไว้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เมืองโกรตันรัฐคอนเนตทิคัตนักท่องเที่ยวสามารถเยี่ยมชมภายในเรือและเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของภารกิจที่สำคัญและนวัตกรรมทางเทคโนโลยีของเรือดำน้ำพลังนิวเคลียร์ลำแรกของโลก ในปี 2025 บทบาทของ Nautilus ยังคงเป็นที่กล่าวถึงเมื่อเทียบกับเรือรุ่นใหม่อย่างชั้นเวอร์จิเนียและโคลัมเบียซึ่งนำแนวคิดจากเรือรุ่นเก่ามาปรับปรุง ระบบความปลอดภัยของเครื่องปฏิกรณ์ เสียงรบกวนต่ำและความสามารถในการปฏิบัติการระยะไกลล้วนเป็นผลสืบเนื่องจากยุคของ Nautilus นอกจากนี้ Nautilus ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับการใช้พลังงานนิวเคลียร์ในเรือพลเรือน เช่นเรือบรรทุกสินค้าและเรือตัดน้ำแข็ง ถือเป็นการปูทางให้กับอนาคตขององค์การใช้พลังงานสะอาดในงานเดินเรือทั่วโลก เรือดำน้ำลำนี้จึงเป็นมากกว่าเครื่องมือทางทหาร มันคือสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและวิสัยทัศน์ของมนุษย์ที่กล้าท้าทายขอบเขตทางวิทยาศาสตร์ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้และอยากติดตามเรื่องราวของเทคโนโลยีการทหารและเรือดำน้ำระดับตำนาน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเรา